ออกแล้วนี่
จ้าจ้า
โอ้ยจนว่าทำเวลาอย่าอ้างแต่ว่าเจ้าของดังเนาะ
เออ
หนีเด้อภาษาคาตัว3,000เฝ้ามา
โอเคโอเค
เออ
ไม่หัวเนาะ
เจอกันที่รัก
เออ ดีมากเถอะ ดีหัวครับ
พ่อจ๋าเห็นลูกอลังการโชว์แล้ว อย่างเขาแว้นมอไซค์เห็นแล้วครับ
เออ
กับมวนของเขาอยู่ หล่อน่ารักครับขอบคุณครับ ไปให้แม่เราแต่งหนาเดี๋ยวข้าไปจอบน้องๆครับ แต่เดี๋ยวแม่พี่ขาสั่นปะครับ อย่าลืมนะจ๊ะตอนนี้นกแสบบ็อกเซอร์อยู่ จะไปแอบดู กดลิงก์นะครับตามเข้ามาในกลุ่มเด้อนี่ก็ได้ เอามาใส่ส่งโซ่เหรอวะเนี่ย โอ้ยฝนตก
ลมหอโต มาเดี๋ยวเจ๊ไปทำไปให้หนูเดินลงอย่างเดียว
ไม่ใช่บีโอฮอดเกือบบูดมากพี่น้องคือเจ้าจะไปเที่ยวเขารับจ้างเนี่ย แม่หลอดทองมาช้าแต่มานะขอบคุณครับแม่ เมืองเศรษฐีนี่กำลังแต่งไหน
<laughs> มาดูความสวยหนูค่ะ